ครูคิวเราไม่ได้ลำลำวงแล้ว
<laughs>
<laughs> ต้องรออาทิตย์ต่อไป
ถ้าจัดอยู่ก็ต้องอยู่อีกหลายวัน
เนาะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
วันเสาร์เนาะ
อ่าอาทิตย์หนึ่งเราก็เที่ยวแล้วก็ไปดูที่สำคัญตามรอยยูทูบเบอร์ของเมืองไทยเก่าๆไปก็มีร้านข้าวต้มมีดอยตองมีวัดพระนอน
โอ้โถเฮาย่างไปย่างมาเนาะพ่อแม่พี่น้องจนมาฮอดบ่อนนี้น่าจะเป็นถนนคนเดินเนาะอ่าตอนกลางคืนมื้อนั้นเฮามาน่ะอ่าเป็นอยู่ลาวน่าจะเอิ้นว่าเป็นตลาดนัดเนาะครับบ่แม่นตลาดนัดพ่อแม่พี่น้องเป็น night market นะตลาดกลางคืนเนาะ night market
เออบ่ได้หนาวเอาเลย
สบายด
สบายดี
ี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิม ตอนนี้ก็มาพบพ้อกับทีมงานเฮาอีกคือเก่าเนาะก็มีทางเฮาแล้วก็ผู้ดอยแล้วก็ผู้คิวถือกล้องเนาะตอนนี้
สบายดีเด้อพี่น้อง
อ่าตอนนี้เฮาอยู่ที่อยู่ไสนี่ผู้ดอยบอกถนนสายนี้โอ้ <laughs> ก็อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลนี่แหละพ่อแม่พี่น้องพอดีว่าผมผมผู้ดอยเนาะยาวเกินพอดีเฮามาเห็นร้านตัดผมชายเชิญด้านในอ่า
บ่แม่นเชิญ
นะ
เชิญด้านใน
โอ้เสียงสุดยอดเลยอ่าเสียงรถมันละลายเนาะคือว่าการน่ะบ่ลืมใส่ไมค์เด้
บ่เป็นหยัง
ได้เนาะบ่เป็นหยังเนาะ
น่าจะได้อยู่
ก็เข้าไปอีกอ่าเบิ่งไว้ที่ห้อยพันหมื่นแสนล้าน
ห้าล้านกิโลเมตร <laughs>
อันนี้เบอร์โทร
โอ้บ่โทษดิ <laughs> พอคิดว่าเข้าไปด้านในจักจักแม่จักแม่บ่แม่นเนาะ
นี่เบอร์โทรบ่แม่
โอ้คิดว่าห้าล้านกิโลเมตรบ่แม่นว่ะโอ
โอ้ คิดว่าเข้าไป้ด้านในห้าล้านกิโลเมตร
โอ้ครูดอยนี่สุดเลยเนาะ
โอ้ไอเดียครับ
เก่งสุด
ก็เราจะลองไปตัดผมเบิ่งเนาะว่าตัดตัดผมอยู่ทางฝั่งประเทศไทยกับอยู่ทางฝั่งประเทศลาวอะอ่าราคามันจะแตกต่างกันอยู่บ่แล้วก็อ่าฝีมือจะเป็นแบบใดเนาะผู้ใดเนาะผู้ใดก็ตัดดิ
เบิ่งก่อนเบิ่งผมเบาเลยก่อน
เบิ่งก่อน อ๋อเบิ่งของเราก่อนถ้างามนี่ตัด <laughs> แน่นอนเนาะอ่าเราก็จะพาไปเบิ่งนำกันว่านี่แหละ ราคาราคมราคาเนาะเราก็อยากรู้อยากลองแหน่เอ่ออีกอย่างหนึ่งเรามาก็ได้ได้สามมื้อมื้อนี้แล้วอ่าเรายังบ่ทันได้กลับง่ายอะนะก็เลยว่ามาตัดผมก่อนผมยาวแล้วอ่าลองไปเบิ่งนำกันไปผู้ใดไป อ่า
Let's go.
ห้าล้านกิโลเมตรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแหละ นี่เบาลี่สิ่งที่ว่ากูดอยมักประเทศไทยหลายที่สุดนี่แม้กระทั่งในกำแพงทางเข้าเนาะซอยน้อยๆนี่ยังมีนี่ขอความกรุณาไม่สูบบุหรี่ในบริเวณนี้ ขอบพระคุณครับค่ะนี่แม้
โอ้
โอ
กระทั่งที่
สำเนียงเป๊ะเลย
้ โทษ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 
สาธารณะ
คุณดอยคุณดอยขอสำเนียงภาษาอังกฤษด้วย
ผมบ่อยากโซ่เสียงคอ
ลองเบิ่งแหมสักตั้งลองเบิ่งสักตั้งนะ
บ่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 
ใช้อันหาตัดผมหันใส่
Smoking is
น่าน่าจะอยู่ข้างในนี่
มาเป็นมือกองให้กันละพระเอกต้องเข้าไปเตียง
นี่ฮอดแล้ว
แต่ว่าต้องไปถามเพิ่นก่อนเบาลี่
เพิ่นบ่เปิดเถอะบ่
น่าจะบ่เปิดเทื่อแต่ว่าเข้าไปถามเบิ่ง
ตัดผมชาย
อ่าเบาลี่ลองถามเพิ่นเหมือนกันนะว่าท้ายได้บ่เดี๋ยวเขาก็ท้ายให้เอาจะได้
ก็เนาะตะกี้หั่นกับผู้ดอยย่างเข้าไปนะผู้ดอยเนาะเพิ่นยังบ่มาเทื่ออันนั้นยังเช้าอยู่เพราะตอนนี้ก็เท่าใดนี่อ่าเก้า
แม่นแม่น
บ่ได้เศร้าแล้วเด้จักโมงจักโมง
อืม
เก้าโมงปลายนี่
ไปจักนาที
เจ้าของปลาเท่าไร
ไปสามนาที
<laughs>
แม่นน่ะบ่แม่น
ไปแปดคือเก่าแล้ว
โอ้ของเฮาช้าหน่อยหนึ่ง
โอสาลายโอ้แต่ของเฮาไว้โห
บ่แม่นซ่า
ฮะ
แม่นแล้วติเบิ่ง
อืม
แม่นละมา
อืม
โอ้ก็ยอมรับได้แม่น <laughs> ตอน
ถ้าเฮาต้องไปส่งหัดไหมเนาะ
แม่นๆเฮาจะไปสอบเบิ่งร้านใหม่ก่อนต้องได้ตัดผมมื้อนี้บ่ตัดบ่ได้
คันบ่ตัดผมก็ตัดคออย่างเดียว
เอ่อตัดคอเอาสบาย <laughs> ก็โอเคแบบอ่าพาพ่อแม่พี่น้องบ่ได้บ่ได้ซีเรียสเนาะคลิปนี้แบบคลิปแบบอ่าให้แบบมีหลายรสชาติหั้นนะเนาะเพราะว่าตอนเราอยู่ฝั่งลาวเราก็โอ้บุกบืนพาแต่พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งครอบครัวทุกข์ยากแบบบางคนเบิ่งก็จนน้ำตาไหลหั้นน่ะแบบมันเศร้าเนาะมาพี่แด่เราก็ต่างผ่อนคลายมาเฮ็ดภารกิจช่วยทางครูคิวแด่แล้วก็อ่าเป็นการพักผ่อนแล้วก็เป็นการมาอ่าเที่ยวแด่อย่างหนึ่งเนาะครูคิวเนาะต่างเที่ยวเป็นของแถมโอเคเดี๋ยวเราไปซอกเบิ่งร้านต่อไปเนาะก็เนาะตอนนี้เราก็พากันย่างเลาะมาหาหาร้านตัดผมแต่กี้เราก็ได้ถามอ้ายผู้หนึ่งแล้วล่ะเพิ่นแนะนำให้เรามานี่บ่อนไฟแดงปัจจุบันนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปอ่าอีกหน่อยหนึ่งเพิ่นว่าก็มีร้านตัดผมหั่นก็ลองจะย่างซอกแล้วก็ต่างถ่ายอ่าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนำกันเนาะบรรยากาศอ่าตอนเช้าอยู่ที่เชียงรายนะ
แม่นครับ
อากาศกำลังดีบ่ร้อน แล้วก็บ่หนาว
แล้วก็บ่อุ่น
แล้วก็บ่อุ่นเนาะ <laughs>
<laughs>
ครูคิดว่าแล้วก็บ่อุ่นอีก
อากาศ
แสดงมาเป็นแบบใด
ทะแม่ง ๆ
ทะแม่งทะแม่งใหญ่แต่ครูคิวอันนี้แม่นหยัง
อา คลินิก ตัวนี้คลินิก แต่ว่าอันนี้
เออตัวนี้ดิ
อันนี้ก็ อาจจะเป็นร้านค้าเพิ่นล่ะติ มันมีเป็น ร้านค้าเพิ่นก็สิขายเครื่องขายของ
เนาะ
แบรนด์ M Plus
แม่นหยังอะนะ
คลินิก มูล มูลนิธิ M Plus
M plus
Foundation
ถึงไฟแดงแล้วเลี้ยวซ้าย ซ้ายดิบ่แม่นชายดิ
<chuckles> ซ้าย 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 ซ้ายธรรมดา
<laughs>
ซ้าย ก๋วยเตี๋ยวแม่น้ำหนึ่ง
เบิ่งรูปน่าจะอร่อย ดูรูปน่าจะอร่อย แม่นติ ลองเว้าเบิ่ง
ดูรูปน่าจะอร่อยใช่
โอ้เสียงเป๊ะ ฮ้าน
<chuckles>
แหน่ฮ้านพู้น
อ๋อ
อยู่ทางหลังเรากลายมาแล้ว
The Brain นี่เอามา ตามมาได้ไหม คือไปแจ้งข้างนอกก็ได้แบบ
โอ้ ถนนสายนี้
ศูนย์ Honda
อยาก อยากรู้ชื่อถนนเนาะครูคิวเนาะ
มันมีเขียนอยู่
ถ้าหากว่าท่านใดรู้คอมเมนต์บอกได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
นี่แอดไว้อยู่นี่ ไทเทเนียม
โอ้โถๆๆๆ
โอ้โห เครื่องคอมพิวเตอร์ ร้านตัดผม
สวัสดีครับ เชียงราย
หมอสุริยา ไหนคุณดอย เข้าคลินิกบ่คุณดอย
ครูดอยครับคุณนิคลินิก
คลินิกบ่มีเงินนะมันแพง เข้าโรงบาลโรงพยาบาลรัฐมันจะถูกกว่า ไว้ตรงนั้นเราค่อยไปเช็คอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐ
โอเค โอเค เอ้าเฮากายแล้วติ <laughs> บ่แม่นเฮากายแล้วบ่ร้านตัดผมนี่
โอ้โหคักสุดนี่
อันใด
เป็นของขวัญเป็นอันนั้นนะคุณอยู่ในตู้นะอยากได้นะ
อันนั้นแม่นรถเขาเจ้าขาย
แม่นโอ้โอ้
สี่แสนเก้าหมื่น
สี่แสนเก้าหมื่น
เก้าพันบาท
โอ้ยเนาะ
เดินมาตั้งไกล ยังไม่เห็นร้านตัดผม <laughs>
บ่มีบ่หันตัดผม
เขาบอกให้เดินไปห้าล้านกิโลเมตร <laughs>
<laughs>
สำนักงานคุณดอยเออคุณคิว
คุณไดก็
คุณคุณคุณดอย
คุณได้คุณได้
นะ
อ่านมา
อ่านละแม่
สำนักงาน อ่าคุณดอยนะเสียงเสียงเป๊ะเลย
เฮาออกเสียงบ่ได้นะ
อ่านละแม่
<laughs>
คุณคิว
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงราย
โอเค
กรมส่งเสริมสหกรณ์
สหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์
บ่ให้บ่ให้อ่านแล้วบ่ให้อ่านแล้ว
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำฟัน
<laughs> ทำฟัน
อืมทำไหมทำฟัน
อยากทำมากเลย
ไปเข้าคลินิกทำฟันก่อนเดี๋ยวนี้ให้คุณได้อ่านก่อนคุณได้คุณได้
อ่ะ
อ่านหน่อยได้ด้วย
อันนี้นี่คลินิกทันตแพทย์แอนจุริยา
อ่า โอ้สุดยอดเลย
เสียงเป๊ะ
นี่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 อะไรนี่คืออะไรคุณได้
อะไร
อะไร
อ่านอ่านให้ฟังด้วย
อ่านอ่าน
อันนี้เหรออ่านไม่ออก
อ่านไม่ออก
ไม่
แล้วไป <laughs>
มันคล้ายๆเป็นหนังสือไทยแล้วก็ผสมเป็นตัวเลข
อ๋อ โอ้โธ่พ่อแม่พี่น้องเขตนี้
คลินิกนะคลินิกเนี่ยอันนี้ก็คลินิก
คลินิกล้วนๆเนาะนะ
อันนี้ก็คลินิกของคุณก็ สกินบิวตี้
โอ้เสริมความงามติ
สกินบิวตี้หมอพงพร
ครูดอยต้องเข้าแล้วล่ะ
หมอพงพรเหรอ
ครูดอย
อ่า
เขายังเพิ่มความรอวะ
หมอหมอทรงพร
สกินบิวตี้เนี่ยสกินเป็นนางนั่นน่ะ เพื่อเอ้ยเฮ็ด้ให้นางขาวขึ้น
เสริม โอ อยากให้หน้าข้าววะ โอ้ ถ้าหน้าขาวบ่นึง เอฟ ถ้าหน้าขาวบ่นึง เอฟ ซี จื้อหน้าครูดอยบ่ได้
อ้าวนี่เป็นธนาคารวะนี่
บ่ บ่เป็นเอกลักษณ์เนาะ
แม่นแม่น
เนาะ
เอาแบบนี้เลย
แม่น
เนาะอันนี้เป็นธนาคารแน่เนาะ
แม่นเนาะ
นี่ ที ที บี เป็นธนาคารยังวะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
นี่ดูดิ
เออแน่ตู้ เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม เป็นที่เรียบร้อย โอ้โธ่เฮาย่างไปย่างมาเนาะพ่อแม่พี่น้องจนมาฮอดบ่อนนี้น่าจะเป็นถนนคนเดินเนาะ อ่าตอนกลางคืนมื้อนั้นเฮามาน่ะ อ่าเป็นอยู่ลาวน่าจะเอิ้นว่าเป็น ตลาดนัดเนาะ อ่าบ่แม่นตลาดนัดพ่อแม่พี่น้องเป็น night market หั้นน่ะตลาดกลางคืนเนาะ night market ถนนคนเดินนี่โอ้โธ่ สวยสดงดงามพ่อแม่พี่น้อง อ่าเพิ่นประดับประดา โอ้โฮสวยงามจริงๆเลยครับ เห็นเห็นตอนกลางคืนก็งามแล้วพ่อแม่พี่น้องมาเห็นตอนกลางเว็นตื่มก็โอ้โธ่ งาม คือกัน นี่ครูคิวครูดอยย่างไปก่อน เห็นบ่ครูดอยครูคิว
ไนท์บาซ่าที่นี่เนาะ
โอ้นี่นี่ ไนท์บาซ่า
อ๋อ เฮ้ย เอ ที เอ็ม นี่ก็มีด้วย
โอ้บ่อนนี่กลางกลางเว็นก็งามเนาะ
อ่า
เนาะครูคิวเนาะ ตอนคืนมื้อนั้นเรามาก็งามเติบ
เอาคุณจะเอาเงินเด็กก็ได้เนี่ย เอ ที เอ็ม แบงค์ของ
ครูคิวกดเงิน
เอาบัตรเรา
เอาบัตรลาวกดอีกแล้ว โอ้บ่อนนี่คักโทพ่อแม่พี่น้องอู้ เนาะ โอ้โถๆๆการประดับประดา สมกับเป็นบ่อนถนนคนเดิน กลางคืนมานี่เรามานี่อ๋อคนจนเต็มเลย โอเคเนาะพอดีทางครูคิวเพิ่นแบกดเงินอยู่นี่แล้วก็เฮาก็พอดีเห็นร้านตัดผมครับ <laughs> นี่ไง เป็นร้านตัดผมพ่อแม่พี่น้อง เชียงราย อ่าแชมผมบอก บ่ฮู้บ่แน่ใจว่าเฮาอ่านถูกบ่เนาะ ตัดผมชาย Barber Shop นี่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะให้เฮาถ่ายได้หรือบ่เนาะ อ่าถ้าว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายก็หลังจากที่ตัดออกมาจะเป็นทรงใดก็เตรียมไป รับชมนำกันเนาะถ้าว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายก็หลังจากที่ตัดสำเร็จอาจจะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันนี่อันนี้เป็นทรงผมเดิมเนาะที่เฮายังบ่ได้ตัดเทื่อหลังจากที่ตัดผมแล้วก็ อ่า อ่าส่วนว่าราคมราคาเฮาก็เห็นอยู่ป้ายเป็นที่เรียบร้อยตัดผมผู้ใหญ่นี่แปดสิบบาทพ่อแม่พี่น้อง อ่าโธ่ ถ้าเป็นอยู่ลาวก็สามพันกีบ สามพันกีบนี่ถืออยู่ประมาณสามสิบบาท อ่าประมาณสามสิบบาทอันนี้แปดสิบบาท ก็ลื่นกัน ประมาณสองเทื่อเนาะอ่าอยู่นี่อาจจะเป็นในเมืองเด้พ่อแม่พี่น้องเป็นตัวเมืองเนาะก็เลยว่าค่อนข้างที่จะแพงอีกอย่างก็มันเป็นห้องแอร์นะ อ่ามันเป็นห้องแอร์ตัดผมก็เฮ็ดให้ลูกค้าเย็นสบายนะเข้าไปก็ ผ่อนคลายต่างพักผ่อนพร้อมเนาะโอ้โห ก็ดีเลยบริการของเพิ่นโอเคส่วนว่าจะเป็นแนวใดเนาะอ่าราคมราคาหรือว่าการตัดผมหัวเฮาน้อยเนาะบางทีอาจจะบ่แพง <laughs> ก็ลองไปถามเบิ่งช่างตัวจริงเนาะ หลังจากที่ตัดสำเร็จเนาะเฮา อ่าจะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งถ้าหากว่าเพิ่นให้ถ่ายได้เฮาก็จะ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันตอนที่เฮาอ่าตัดผมตอนที่ช่างตัดผมอะนะโอเคเดี๋ยวเฮาเข้าไปเลยเนาะ โอเคตอนนี้เฮาก็ได้ร้านตัดผมเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
ร้าน ร้านหรูขนาด
โอ้สุดยอดเลย <laughs> ครั้งแรกนะเนี่ย
ครับ
ที่มาตัดผมที่ไทย
อ๋อ
<laughs> เป็นคนลาวครับ
อ๋อสปปเนาะ
ครับสปปลาว
อ้าวตามมือใช้ใช้ ตามมือออกจากครับคุณก็ดูเขา โอเค ออกสไตล์วินเทจน้อยๆเนาะ
ครับ
วินเทจเลย
อ่า
เอารถแต่ใดมากันนี่
อ๋อนั่งรถรถรถเมล์มา
อ๋อนั่งรถเมล์มาเนาะ
ครับ
bus station
ครับ bus station
เออ
อยู่ที่เชียงรายนี่มีสถานที่เที่ยว
อ๋อในจังหวัดเลยเนาะในในตัวเมืองอะเนาะ
อะไรบ้างครับ ครับ ครับ
ที่มันจะไปได้สะดวกนี่นะ
ครับ
ก็จะมีวัดน้ำเงิน
วัดน้ำเงิน
วัดเขาเรียกว่าวัดร่องเสือเต้น
อ๋อวัดร่องเสือเต้น
แล้วก็วัดอ่าวัดห้วยปลากั้ง
ห้วยผัก
ที่มีองค์กวนอิมองค์ใหญ่ๆอะนะครับ
อ๋อ
อ่าครับ
อยู่อยู่ไกลจากที่นี่บ่ครับบ่ไกลบ่
บ่ไกลนักก็ได้ออกเอารถอะไรถ้าเราไปเช่ารถหรือว่าจะเอายังไงไปยังไงครับ
น่าน่าจะจะ
รถโดยสารตุ๊กๆอะไรพวกนี้เหรอครับ
ครับ ครับจะน่าจะเป็นตุกตุก
ลองลองคุยกับเขาดูมันจะมีวิธีเหมาครับ
อ๋อ
เหมาไปลองดูไปหลายคนเนี่ยเนาะ
ครับ
เราก็แชร์กันขอเขาบอกเขาจะมีที่เที่ยวเที่ยวที่ไหนวางโปรแกรมไว้แล้วก็ตกลงราคากัน
อ๋อครับ
ก็จะเข้าใจ
ขอบคุณมากนะครับ <laughs> พอดีเก็บวิดีโอไว้ถ้าลืมก็ดูวิดีโอ
ได้ ใช่ใช่เช็คได้เช็คได้
<laughs> ครับ
มันจะมีบ้านดำวัดขาวอ่าของอาจารย์เฉลิมชัยนะเนาะ
อ๋อครับ
อืมอันนั้นจะระยะทางก็จะค่อนข้างขยายไปหน่อยนึง
นี่อยู่อยู่อ่านาฬิกาเปลี่ยนสีหอนาฬิกาเปลี่ยนสีนี่
อ๋อนาฬิกาหอนาฬิกานี่ไม่ไกลครับจากนี่ไปก็ประมาณไม่เกินเอ่อห้าร้อยเอ่อห้าร้อยเมตรอะ
เป็น เป็นของอาจารย์เฉลิมชัยบ่
อาจารย์เฉลิมชัยทำครับ
อ๋อครับ
กับเทศบาลเนาะร่วมมือกัน
อ๋อครับ
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นนาฬิกาอันเก่านาฬิกาอันเก่าก็ไปไว้ที่สามเออสามแยกตลาดสดเทศบาลหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละถ้ามองเห็นนาฬิกาเปลี่ยนสีก็จะเห็นนาฬิกาของอันเก่าของเดิมเขาย้ายไป
อ๋อ นี่ตัวใหม่เนาะ
ครับมันเป็นสัญลักษณ์เนาะ
ครับ
เออเขาดาวก็จัดกันที่นั่นแหละครับ
อ๋อเวลาเข้าดาวปีใหม่เนาะ
เขาดาวปีแล้วนี่ก็เออปีเนี้ยจัดกันที่นี่แหละครับ
ครับครับ
ของเชียงรายนะครับแล้วก็มีงานดอกไม้บานอ่ายังมีค้างอยู่
งานดอกไม้บาง
นะงานดอกไม้ของเทศบาลยังมีอยู่แต่อาจจะดอกอาจจะไม่ค่อยสวยละเพราะว่ามันนานหลายแล้วแล้วก็ก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
อ๋อ ครับ
ตรงโบสถ์ที่เราเห็นไม้กางเขนองค์ใหญ่ๆอะนะตรงสี่แยกเมื่อกี้นะ
ครับ
ก็จะมีอยู่ตรงนั้นแหละเลยเข้าไปอีกหน่อยนึงอันนั้นก็เดินไปก็ได้ละถ้าเดินไปก็จะเห็นนาฬิกาของอาจารย์เฉลิมชัยละถ้ามองไปด้านด้านด้านซ้ายมือ
อืม อ๋อ ครับ
อ่าครับถ้าอยู่ตรงร้านหน้าร้านนี่เรามองไปทางทิศเหนือเนาะไปทางไอ้เนี่ยทางทางทางด้านขวานี่จะมีสี่แยกแล้วก็จะมีไอ้ไม้กางเขนอันใหญ่ๆเลยนั่นโบสถ์เก่าโบสถ์ดั้งเดิมเนาะ
ครับ
โบสถ์ที่
ได้ได้ยินครับว่านี่ประมาณสองทุ่มนี่อยู่ที่หอนาฬิกานี่มีรำวงบ่ครับ
อ๋อเอ่ สองทุ่มนาฬิกาจะมันจะมีเขาจะตั้งเวลาไว้ จะมีแสงสีจะเปลี่ยนแสงก็ตอนนั้นแหละครับ
แล้วแล้วมีรำวงบอกครับ
น่าจะทุ่มสองทุ่ม รำวงมันจะเป็นรำวงย้อนยุคนี่จัดเมื่อคืนเมื่อคืนวันเสาร์ไปแล้ว
ตลาดคนเดิน
อ๋อ
แล้วก็วันอาทิตย์ก็ถนนคนม่วน ที่สันโค้งจัดไปแล้วต้องรออาทิตย์หน้านะ
อ๋อ อ๋ออาทิตย์หนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่อาทิตย์หนึ่งมีครั้งหนึ่งไม่มีทุกวันนะครับ
ครับครับ
ถนนคนม่วนเนาะ
<laughs> ครูคิวเราไม่ได้ลำลำวงแล้ว
นะ
<laughs> ต้องรออาทิตย์ต่อไป
ถ้าจัดอยู่ก็ต้องอยู่อีกหลายวัน
เนาะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
รอวันเสาร์อีกก่อน
วันเสาร์เนาะ
อ่าอาทิตย์หนึ่งเราก็เที่ยวแล้วก็ไปดูที่สำคัญตามรอยยูทูบเบอร์ของเมืองไทยเก่าๆไปก็มีร้านข้าวต้มมีดอยตองมีวัดพระนอน วัดพระแก้วเนี้ยเยอะในตัวเมืองเชียงรายนะ
ครับ
ก็พอๆกับบ้านเราก็จะเป็นวัดลักษณะนั้นอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นวัดพระสิงห์อะไรพวกนี้ครับ
ครับ
มันก็จะเป็นแบบแบบที่เป็นล้านนาแบบทางเหนือแบบเดิมๆแต่ประยุกต์ขึ้นมาบ้างของเอ่อเยอะอยู่ถ้าเที่ยวนะถ้าเที่ยวเชียงรายเนี่ยแนะนำอ่ะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งพอให้ครบรอบไปเต้นรำวงย้อนยุคเลยเพราะเราจะมีที่พักอะไรพวกเนี้ยนะ
อ๋อ
ก็มาหาที่เช่าแล้วก็เดินเที่ยวในตัวเมืองเนี่ย
ครับ
เราก็เช็คพื้นที่ไปตามไอ้เนี่ย Google Map เนี่ยในพื้นที่เราก็จะเจอที่เที่ยวอีกหลายจุดเลยครับ
ครับ
พื้นที่ไม่ไกลปั่นจักรยานก็ได้มอเตอร์ไซค์ก็ได้มอเตอร์ไซค์นี่จะไปไกลหน่อยเดี๋ยวสิงห์ปาร์คอะไรพวกนี้ได้วัดขาวได้แต่ถ้าเดินไปนี่
มีมีที่ให้เช่าเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อ
อย่างวัดมิ่งเมืองเนี่ยวัดที่เป็นประวัติศาสตร์ของเชียงรายเก่าๆเนี่ยมีหมดอะครับใกล้ๆกันไม่ไกลอ่ะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่า
นี่มาสองสามวันยังไม่ได้ไปที่ไหนเลย
โอ้สองสามวันเอาเลยครับบวกกันไปเลยสองสามวัน
ครับ <laughs>
เอาอีกเติมไปอีกสองวันให้ครบอาทิตย์คราวนี้ก็จะได้ถนนคนม่วนกับถนนคนเดินแล้วก็เดินทางต่อได้เต็มที่เลยอ่ะ
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวแต่งทรงผมหล่อๆก่อนไปรำวงกับสาว
อ่ะ เตรียมไว้เลยหนึ่งอาทิตย์
<laughs>
แล้วอย่าลืมแวะมาเว้ากันด้วย
ครับ
<laughs> แวะมาคุยกันนี่ได้
<laughs>
แต่ที่พักแถวนี้ก็ไม่แพงครับที่พักเยอะ
ก็โอเค
ครับ
สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณเด้อ
ครับ
ครับ
มา รีวิว
อันนี้แปดสิบบาทครับอันนี้ละเล็มหนวดให้ถ้าเป็นคน
ครับ
รอรอมากแล้ว
อะไรก็จะ
ถ้าท่านไหนเข้ามาฝากได้นะ
ครับดีเลยครับ
ร้านร้านร้านอยู่ที่ไหนอ่ะที่ตั้ง
ร้านอยู่หน้าไนท์บาซ่า
ในบาซ่าอยู่ที่เชียงรายเนาะ
ครับ จะใช่สี่แยกประตูสลีครับ
อ่าถ้าใครไกลไปเออผ่านไปผ่านมานะก็มาแวะได้
เออ ภาษาเลยภาษาเลย
<laughs> ก็เป็นคนลาวเนาะ
<laughs> มีมีลูกค้ามีลูกค้าฝั่งนู้นมาเยอะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวนะขอครับก่อน
<coughs>
ติดตามให้ติดตามหน่อย
พบ อ่าครับเพื่อนจะเข้าไปดู YouTube แล้ว
YouTube เนาะ
อ่า
บะอะไรนะ
บ่าวลี
บ่าวลีเนาะ
ครับ
บ่าวคือคนใช้ครับ
บ่าวลี บ่าวลีกะลีเนาะลีนะไม่ใช่วีเนาะ
บะ ครับ ครับ
บ่าวลีลอลิงเนาะ
ครับ
ภาษาไทยนี่เนาะ
ครับ นี่นี่ครับนี่ครับ
อ๋อโอเค
นี่ครับ
โอเค ตามเลยเด้อั
<laughs> คร บขอบคุณครับ
โอเคครับครับครับสวัสดีครับครับ
เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน
ดีดีดี
แปดสิบบาทบอกครับ นี่เจ๊เจ้าของร้านใช่ไหมครับ
ขอบพระคุณมากนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ โอเคสำเร็จแล้วพ่อแม่พี่น้องไป
เดินทางปลอดภัยครับเที่ยวสนุก
เอา ครับ
ครับขอบคุณมากๆคร
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณเด้อ
ับ
ไปครูดอย
เอาอันนี้เลยครับเอาขนเลยครับเออเสื้อเสื้อ
<laughs> ทิ้งเสื้อนี่ไม่ได้นะ
เดี๋ยวแวะกลับมาเอาได้
<laughs>
โอ้รอเลยบาลีรอเลย
เป็นอะไรครูคิว รอแล้วเนาะ ถ้า
ผมก็อยากตัดอยู่นะแต่ผมไม่มีตังค์แปดสิบบาท
ถ้าหากว่าสาวหน้าเมาเฮาก็มาหาสางเลย <laughs> เป็นอะไรครูดอยบ่อยากตัดมั้ย
รอรอรอ
คุณดอยเห็นโจมอาจจะตัดผมอยู่บัดมาหาตัดผมก็มาจอยอยู่ว่าเออ
บ่ตัดเนาะ
มาตัดเลย
ห้านมันห้านมันลู่ลู่โพดสำหรับผู้ดอย ผู้ดอยต้องแบบห้างเล็กๆแคมทางน่าจะเหมาะกว่า
อยู่เขตนี้มันบ่มีตัว
<laughs>
เนาะ เนาะครูคิวเนาะ
นั่นแหละ ตัดผม
<coughs> ฮะ ก็โอเคเนาะตอนนี้เขาก็ได้ตัดผมเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ออกมาประมาณนี้เลยบ่ฮู้ว่า
เท่สุดเนาะ
เท่
เท่เท่เท่
<laughs> คือบ่ตัดซั่น
ฮะ ของผู้ดอยมันยังสั้นอยู่นะแต่ว่า
ยังสั่นอยู่อะ
แม่น
<laughs>
แล้วแม่นเมื่อกี้เห็นตัดแล้วก็เขาเอาตัวนั้นซอยอะนะแบบว่าผมผู้ดอยมันผมบางแล้วก็เห็นเขาเอาตัวนั้นซอยแล้วผู้ดอย
อ๋อ บ่อยากซอย
แม่นแหละแม่นแหละเลยเลยบ่ตัด
อืม <laughs> บ่ให้เพิ่นซอยก็ได้
บอกเขาว่าบ่ต้องช่วยเด้อ
อ่า <laughs> ก็เนาะสำหรับคลิปนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอ่าตัวเมืองของเมืองเซี่ยงไฮ้ตอนที่อ่ายังแจ้งๆตอนเว้นนี่แหละเพราะว่าเคสนี้นี่เฮามามื้อนั้นมันตอนคืนเนาะคุณดอยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ่าเป็นถนนคนเดินนี่แหละถ้าเป็นทางอ่าฝั่งลาวก็เป็นตลาดมืดเนาะไนท์มาร์เก็ต ก็ถือโอกาสมาตัดผมพร้อมพาทีมงานมาครูคิวก็ถือกล้องให้เนาะก็สำหรับค่าตัดผมนี่อยู่ที่แปดสิบบาทพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นแต่ตัดผมเพิ่นแถนวดให้พร้อมแถเข่า เกี่ยงกิ๊บเลยเพิ่นเฮ็ดได้เนาะก็สำหรับค่าตัดผมแปดสิบบาทเนาะ อ่าถ้าหากเทียบกับอยู่ลาวก็ ราคานี่มันก็ห่างจากอยู่ลาวหลายเพราะว่า
ตัดได้สองเทื่อ
อยู่ แม่นเพราะอยู่เขตนี้มันเป็นเขตตัวเมืองเด้
แม่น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 
เขตตัวเมืองเนาะเขตที่พัฒพัฒนาเขตที่เจริญหั้นนะแต่อยู่เขตเฮามันอยู่เขตนอกนะก็เลยว่าหัวหนึ่งก็ สามพันกีบอยู่พุ่นเนาะ สามพันกีบถึงอยู่เท่าใดประมาณสามสิบบาทเนาะ
แม่นแหละแม่นแหละประมาณสามสิบบาท
ประมาณสามสิบบาทเนาะถ้าว่าตัดอยู่ลาวก็ได้ประมาณ สองเทื่อ เนาะสามเทื่อ <laughs> นะแต่ว่าเฮาก็ยังจะอยู่โดนเนี่ยก็เลยว่าบ่เป็นหยังเนาะอ่าตัดไปแล้วก็ต่างที่เฮาอยากมาฮู้มาเห็นพอมันแหละว่าราคมราคาเนาะจะเป็นแนวใดนะในการตัดผมอยู่ฝั่งนี้ อ่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเฮาอยากเห็นอยากฮู้ก็พากันเฮ็ดพากันลองไปนะทางกูคิวก็คือกันอ่ากดตู้ เอ ที เอ็ม มันหยังเฮาก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆเป็นความรู้ให้กับทีมงานเฮาเพราะว่าคือว่าอะไรเนาะพ่อแม่พี่น้องแบบ อ่าบ้านนอกเข้าเมืองเด้แนวใดสิ่งที่เฮาบ่เคยเห็นบ่เคยรู้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์และบทเรียนเนาะอ่าแล้วก็มาให้พ่อแม่พี่น้องอ่ารับชมนำกันเนาะเป็นการติดตามชีวิตการเป็นอยู่ของทีมงานเฮาอยู่ทางฝั่งประเทศไทยเนาะมื้อนี้เป็นมื้อที่สาม
แม่นแม่น แม่นแม่น
อืมก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเนาะทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจทางทีมงานเฮาบ่ว่าจะเป็นช่องของบาวลีครูดอยครูคิวเนาะก็ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขเนาะร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองอ่าถ้าท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้ได้แต่อ่า สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตขอให้ประสบพบพ้ออ่าขอให้อ่าประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกประการสำหรับคลิปนี้ทางทีมงานเฮาขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสบายดี
บายดี